1-0นะครับเอาเปิดหนึ่งเอายกสองเอาปีนังมงเข้าไปเรียบร้อย รัก มือนี่นะ200หาร เอาครับเอาเจ้าบอยยกเข้ามาอยู่ที่เจ้าแม็กมงมาเรียบร้อย ฝั่งนู้นเป็นพม่าเจ้าแม็กรามิดากับพม่าบอยนะครับฝั่งนี้เป็นพม่าเดินสายจากปีนังนะครับ เอาเปิดหนึ่ง ปักเขาให้เรียบร้อยไหมเรียบร้อย0-1นะครับ เอาเธอไปเอาเจ้าแม็กเปิดหัว เจ้าบอยยกเข้ามายกล้นไหมโอ้โหยกไม่ล้นนะครับเจ้าแม็กมงหาย1-0นะครับเอาเปิดหนึ่งเอา ไปแล้วครับ2-0นะครับ คู่เอกใครเตะคู่เอกเตะไปแล้วนะครับป๋าแว่นซีโอแพ้ให้แก่ป๋าพงคู่สร้างอลูมิเนียมนะครับ เปิดหนึ่งยกสอง ปักเขาให้เรียบร้อย0-2เอาเจ้าแม็กเปิดเอาเจ้าบอยยกเข้ามาเอาเจ้าแม็กโบงมาเปิดหนึ่งเอายกพม่าปีนังปักเข้าไปเอา โบงมาโอ้โห
มาต่อนี่ฮะไอ้รอง2,000นี่มา
สรุปลุงแว่นได้แก้ไหมไม่ได้แก้นะครับเพราะลุงแว่นบอกขอแลกเสิร์ฟกับป๋าพงนะครับป๋าพงแกไม่มีลูกเสิร์ฟอยู่แล้วแกไม่เตะนะครับ ถ้าแก้เหลี่ยมเดิมป๋าพงให้แก้นะครับแต่ว่าให้แลกเสิร์ฟแลกข้าม ป๋าพงไม่เตะนะครับ ครับเปิดหนึ่ง ยกสองเอาปีนังมงไปข้างหลังเอาแล้วเจ้าบอยเปิดหนึ่งเอายกสองอยู่ที่เจ้าแม็กเอามงมาเรียบร้อย ไปแล้วครับ3-0 3-0 0-3ครับเอาเจ้าแม็กเปิดหนึ่ง เจ้าบอยยกเข้ามาเอาเจ้าแม็กบงมาเรียบร้อย3-0นะครับเอาเปิดหนึ่งเอายกสอง ปักเข้าไปเรียบร้อย เอาเสือไปเอาเจ้าแม็กเปิดหัว เจ้าบอยยกเข้ามาเอาเจ้าแม็กมงมาเอาเกี่ยวเอายก เอามงไปเจ้าบอยเปิดหนึ่งยกสองอยู่ที่เจ้าแม็กมงมาเรียบร้อย เอาเปิดเอา ไปแล้วครับ4-0นะครับ เอาเปิดหนึ่ง เอายกสองปักเข้าให้เรียบร้อย0-4นะครับเอาเสือไปเอาเปิดหนึ่ง ยกอยู่ที่เจ้าแม็กบงมา4-0เอาเสือมาเอาเปิดหนึ่งเอายกสอง ปักเข้าให้เรียบร้อย 0-4นะครับ เอาเปิดหลังเท้าเอายกเข้ามาอยู่ที่เจ้าแม็กเอายกล้น เอาแล้วปีนางว่าไงเอายกล้นกลับไปอยู่ที่เจ้าแม็กมงมาเอาโดนเกี่ยวเอายก เอามงยอดเอาเจ้าแม็กเปิดเอาเจ้าบอยยกโอ้โหไม่ขึ้นแล้วครับ เอาแล้วปีนางได้มา1แต้ม1-4นะครับ เอาเปิด เอายกเอาเจ้าแม็กบงยอด เอาแล้วครับปีนางได้มาอีก1แต้ม2-4นะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายกสอง เอาบงมาโอ้โห4-2เอาเปิด เอายก เอาโมงไปเอาเจ้าแม็กเปิดหัวเอาเจ้าบอยยกเข้ามาอยู่ที่เจ้าแม็กโมงมาเรียบร้อย เอาเปิดหนึ่งเอายกสอง เอาโมงยอดเอาเจ้าแม็ก เอา ไปแล้วครับ6-2แล้วครับ ปักเขาให้เอาเจ้าแม็กเกี่ยวเอาเจ้าบอยยกเข้าไปอยู่ที่เจ้าแม็กมงไปข้างหลัง เอาเปิดหนึ่งยกสองเอาปักเขาให้เจ้าแม็กเกิดหลังเขาเจ้าบอยยกเข้าไปอยู่ที่เจ้าแม็กมงไปเอาโดนเกี่ยวเอายกขึ้นมาเอาปีนางว่าไงปักเข้าไป เจ้าบอยยกอยู่ที่เจ้าแม็กปักเข้าให้ ยังอยู่ที่ปีนังเอามงไปข้างหลังเอาเจ้าบอยเปิดหนึ่งยกสองเอาเจ้าแม็กมงไปเปิด เอายกเอาปีนังยกล้นมาอยู่ที่เจ้าแม็ก ปักเข้าให้เรียบร้อยโอ้โห หมดแรงแล้วครับเจ้าแม็กโมงไปโมงมาโอ้โห
ไม่ได้ไม่ได้ลำไยหมดไปหลายรถแล้ว ไม่เอาวันนี้จะไปเอาวันไหนตะกร้อเนี่ย ลำไยหมดไปเยอะแล้ว
9-2นะครับ เอาเปิดหนึ่งเอา10-2นะครับเอาเปิด เอายก เอามงมาเรียบร้อย2-10นะครับ เอาเปิด เอายกเอาเจ้าแม็กบวงมาข้างหลังเอาเปิด เอายกเอาปีนางว่าไงปักเข้าให้เจ้าบอยเกี่ยวเจ้าแม็กว่าไงเจ้าแม็กเอามงไปโอ้โห10-2นะครับ เอาเปิดหนึ่งเอาโยกเข้าไปอยู่ที่เจ้าแม็กปักเข้าให้เรียบร้อย 10-2นะครับ เอาเปิดหนึ่ง เอายก เอายังมงยอดเอาโหเจ้าบอยแตกแล้วครับ เอายกเข้าไปอยู่ที่เจ้าแม็กปักเข้าให้โอ้โห สวัสดีครับ เอาเสือไปเอาเปิดหนึ่งเอายกเข้ามาปีนังปักเข้าให้เจ้าแม็กเกี่ยวโอ้โห เอายกหล่นไปโอ้โหเจ้าแม็กยังโป่งได้นะครับ เอาเปิดหนึ่ง เอายกสองเอามงมาโอ้โหมงดีนะครับ เอายกเข้าไปเอามงมาเอาเรียบร้อยโอ้โหได้ไหมหนึ่งแต้มเป็น3-10เอามงไปเอาเปิด ยังได้อยู่นะครับเอามงมาเอาเจ้าบอยแตกเอาแล้วไล่มาอีกหนึ่งแต้มเป็น4-10เอายกเข้าไปเอายกโอ้โหยก ดีนะครับเจ้าบอยดีครับ เจ้าพม่าบอยนะครับย่านรามอินทราสวนสยามนะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายกสอง ปักเขาให้ เอาเจ้าแม็ก เอาโมงไปโอ้โหโมงดีนะครับ10-4ครับตอนนี้เที่ยงคืน50แล้วนะครับจะตีหนึ่งแล้วนะครับ10-4เอาเจ้าแม็กเสิร์ฟไป ธง ลำไย10-4นะครับเอาเปิด เอายก เอาแปรมาเอาวิ่ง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 โอ้โห เจ้าแม็กแปรเข้าป่าเข้าดงแล้วครับ
มันไม่บ่อย
4-10นะครับ เอาโมงมาเอาเจ้าแม็กเปิดหนึ่งเอายก เอาโมงไปเปิด เอายกปีนังปักเข้าให้เรียบร้อย เอายกเข้ามาอยู่ที่โอ้ยยกหล่นนะครับ จ้าจ้า จ้า จะกลับยัง จะกลับบอกด้วยเด้อเดี๋ยวจบคู่นี้ก่อนจะเอาของให้ เอาเปิดหนึ่งเอาเปิดแตกเอาแล้วไล่มาเป็น5-10
เดี๋ยวเป็นได้คู่แล้ว เตะพม่าเลยนั่นน่ะ ที่หัวกับเขาไม่ได้สู้ไว้นะ ไอ้เจ้าพันเองนะ
ทักทายคุณอติชัยด้วยนะครับทีมงานปีนังสู้เขาได้ไงเหลี่ยมนี้นะครับ ไม่ทราบนะครับจีบเหลี่ยมเตะหน้างานนะครับคู่นี้จีบเหลี่ยมเตะหน้างานนะครับ แต่ก็เดินสายจากปีนังนะครับมาเจอรามอินทรานะครับก็อยู่ที่เหลี่ยมตกลงจีบกันหน้างานนะครับ ถามว่าคู่นี้เตะ ข้างในนะครับเตะแค่ข้างละ 1,100 นะครับ เพราะว่าทางปีนังก็ อยากจะลองชิมนะครับอยากจะลองเตะดูนะครับว่าจะสู้ได้ไหมครับ10-5นะครับ เอาเปิดหนึ่ง ยกสอง เอาโมงยอดโอ้โหเอาแล้วครับ เอาโมงไปโอ้โห เอาเปิดหนึ่งเอายก ปักเขาให้เอาจะแม็กเปิดขึ้นหลังคา
โอ้ยหน่อยเดียวเองนะ
5-10นะครับ เอาเปิด เอายกเอาเจ้าแม็กบงไปเรียบร้อย เอาละครับขึ้นไปแล้วครับ11-5นะครับ เอาเปิด เอายก ปักเข้าให้5-11นะครับ
เฮ้ยบอย ทำไมมึงเล่นใหญ่เจ๋งมึงเสิร์ฟขนาดนี้วะ
12-6เกมไม่เกมลูกเดียวนะครับ เอาเปิด1ยก2ปักเข้าให้เอาเจ้าบอยเกี่ยวเอายกอยู่ที่เจ้าแม็กปักเข้าให้เรียบร้อย จบเกมนะครับ เจ้าแม็กกับ บอยเอาชนะปีนังไปด้วยกอ13-6นะครับเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตตัดคลิปเลยนะครับสวัสดีครับ